สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม วันนี้เราก็จะมาแก้ไขปัญหาหน้าจอไหม้ของจอ LCD อย่างนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันยังใช้งานได้นะครับผม แต่ว่าหน้าจอมันไหม้ดำไปแล้ว โดยเทคนิคนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถใช้อุปกรณ์ที่ใช้จอ LCD ได้ต่อ ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ โดยที่ลงทุนนิดเดียวไม่เกิน สี่สิบ บาท ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันนะครับ โอเค แล้วก็มาดูข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดแบตเตอรี่ออกมาก่อน แล้วก็ไขสกรูออกมานะครับ แล้วก็ค่อยๆงัดตามจุดที่เป็นสลักออกมา ตรงนี้เราก็จะเห็นแผงวงจรแล้วก็หน้าจอ แอล อี ดี ที่เป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราถอดมันออกมาก่อน ตรงนี้ขอให้เราค่อยๆขยับมันนะครับผม เพื่อป้องกันสายหลุดออกมานะครับ คราวนี้เราก็งัดตรงสลักตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะได้ข้างหลังจอ แอล อี ดี ออกมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ เขาจะมียางอยู่อันหนึ่ง เราต้องแกะยางตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วคราวนี้เราก็ถอดแผ่นหน้าจอออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยมันไหม้เลยนะครับผม ก็โดยหลักปกติเนี่ยแผ่นที่ติดอยู่ข้างหลังตัวนี้มันจะทำหน้าที่สะท้อนแสงนะครับ แต่ว่าพอเราใช้ไปนานๆมันก็จะเกิดเหตุการณ์จอไหม้แบบนี้นะครับ ตอนที่เราลอกเนี่ยเราก็ค่อยๆใช้คัตเตอร์นะครับ ลอกจากตรงมุมขึ้นมา มันก็จะเป็นสติกเกอร์แหละครับ ก็ทำเหมือนลอกสติกเกอร์ปกติ แต่ว่าระวังนะครับผม จอเนี่ยมันจะมีอยู่สองชั้นที่ติดกันเลยนะครับผม ให้เราลอกเฉพาะชั้นหลังที่เป็นแผ่นสติกเกอร์สะท้อนแสงเท่านั้นนะครับผม อย่าไปลอกชั้นหน้ามาด้วยนะครับ ให้ลอกเฉพาะชั้นนี้มานะครับผม ซึ่งมันเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงที่มันเสื่อมแล้วนะครับ ผมลองแซะให้ดูนะครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมีอีกชั้นหนึ่งซึ่งเราอย่าแกะชั้นนี้ออกมานะครับ เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยจะทำหน้าที่แสดงตัวเลข เราจะเห็นว่ามันจะมีชั้นของกาวอยู่นะครับผม แล้วก็ลองถูๆออกดูก่อนว่ามันติดออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดออกมาแล้วก็ถูไปเรื่อยๆก่อน สำหรับบางจอที่ถูไม่ออกนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้พวก ดับเบิลยู ดี สี่สิบ หรือว่าน้ำมันไฟแช็กถูออกได้นะครับผม มันก็จะเป็นกาวแบบนี้ หลังจากที่ลอกออกไปทั้งหมดแล้วเราก็จะเห็นแบบนี้เลย หลังจากที่ลอกสติกเกอร์ออกไปแล้ว เราก็ใช้พวกน้ำยาทำความสะอาดหน้าจอนะครับ ตรงนี้เราก็จะเช็ดพวกฝุ่นพวกคราบไขมันแล้วก็กาวออกไปให้หมดนะครับ จากในคลิปที่แล้วเราก็จะใช้เป็นสติกเกอร์อลูมิเนียมแบบนี้นะครับผม แต่จากคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่แล้วมานะครับ ก็จะมีคนแนะนำว่าสามารถใช้สติกเกอร์สะท้อนแสงแบบนี้ก็ได้นะครับผม ตรงนี้เสียดายนิดนึงว่าข้างหลังตรงที่มีกาวก็เป็นสีเงิน ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นสีทองเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาแผ่นใหญ่ได้ ก็เอาแผ่นใหญ่ติดไปเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าหาแผ่นเล็กได้ก็เอาตามนี้แหละครับโอเคครับผม แล้วเราก็จะตัดส่วนเกินออกนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือด้านหน้า ก็จะเห็นว่าตอนนี้สะท้อนสีรุ้งเลยนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะประกอบกลับเข้าไปแล้วนะครับ แล้วอย่าลืมยางที่เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ เอาใส่เข้าไปด้วย แล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลย เสร็จเรียบร้อยเราใส่แบตเตอรี่เข้าไป ดูว่ายังใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเห็นตัวเลขนะครับผม แล้วก็ข้างหลังพื้นสีรุ้งใช่ ผมว่าอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดว่านานไปแล้วเทปมันเกิดเก่าขึ้นมา เราก็สามารถที่จะแกะมาเปลี่ยนได้เหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็แค่ลอกเทปเก่าออกแล้วก็แปะเทปใหม่เข้าไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ